โปรโมชั่นนะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง และ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ สวัสดีค่ะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะคะ โปรดีบอกต่อมาอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมโปรโมชั่นนะคะของแท็กเตอร์คูโบต้านะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง และ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสเปคคร่าวๆนะคะของทั้งสองรุ่นกันนะคะ แรงม้านะคะ ห้าสิบเจ็ด แรงม้า หกสิบสอง แรงม้า ตามลำดับนะคะ เกียร์เปลี่ยนทิศทางนะคะ ตัว เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ ตัวนี้เกียร์เปลี่ยนทิศทางนะคะเป็นแบบ synchro shuttle นะคะ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถสนิท แต่ต้องเหยียบคลัตช์นะคะ ในส่วนของ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะคะ ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ ไม่ต้องหยุดรถสนิท และไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะมาพร้อมระบบนะคะ turbocharger นะคะจำนวนเกียร์นะคะ ทั้งสองรุ่น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ พิเศษสุดสำหรับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูอีกแล้วนะคะ ซื้อแทรกเตอร์นะคะทั้งสองรุ่นนะคะ วันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ หกหมื่น บาทนะคะ รับเงินช่วยดาวน์นะคะ สี่หมื่น บาท วันรับรถจ่ายเพียง สองหมื่น บาทนะคะ ผ่อนนาน แปด ปีหรือ เก้าสิบหก งวด ซื้อปีนี้นะคะ ผ่อนปีหน้า ใช้ฟรีไปเลย ห้า เดือน และพิเศษนะคะสำหรับพี่น้องนะคะ ชาวไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลังนะคะ ตัวนี้ใช้ฟรีไปเลยนะคะ หนึ่ง ปี ผ่อนแบบรายปีไม่มีงวดย่อยนะคะ ทุกคันนะคะ รับฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษานาน หนึ่ง ปีนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจหรืออยากขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่นะคะ ไม่ว่าจะโทรนะคะ ศูนย์สี่สอง สามเจ็ดแปด สองหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าสาม ศูนย์ศูนย์เก้าแปด หรือจะ inbox มาทางแฟนเพจ Facebook นะคะ คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู คลิปหน้าโปรดีๆ มาบอกต่ออีกแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ